สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมาเบิ่งที่ปลูกมันนะครับ ตรงนี้หลังบ้านผมเนาะ นี่เฮือนผมอยู่นี่ หลังบ้านผม นาเจ้าของแหละครับ มันปล่อยเป็นที่ว่างนะ เลยมาเบิ่งหม่องปลูกมัน ปลูกตุลานี่ ว่าสิได้ม้างแน่ๆ สิได้เอารถมา <coughs> สิได้เอารถมาม้างเลยครับ กอไผ่ก็แม่น ป่านี่ก็แม่นครับ ที่บ่ทันม้างสิได้ประมาณจัก 3-4 ไร่ครับ ประมาณนี้ หรือหลายกว่านั้น เพราะว่าหม่องนี้มันยาวลงไปเลย ยาวลงไปพุ้น โพนนี้ก็สิเอาออก แท็งก์น้ำอยู่ในโพนพุ้น ข้าวครับ ดำนาครับมื้อนี้ ข้างล่างก็ดำนากันข้างล่าง
มาบ้านนี้แล้วครับมื้อนี้ เบิ่งข้าวงามครับ ไปเลย บ่ต้องมา ไป เอ๊ะ ลงมาหยังอีกบัดนี้ ถืกค้อนเด้อ ครับ ข้าวดำ สิงามๆ จั่งซี้ล่ะ ปล่อยที่ว่างหลายครับ <laughs> โลปลูกอ้อยเบิดซะบ่ มาเบิ่งข้างล่างครับ ป่านี่ก็สิได้ม้างเบิดแล้ว นี่ครับ ยาวลงไปฮอดพุ้นนี่ โอ้ นะ ฮอดกกตาลพร้อม ข้างล่างครับเป็นหญ้าเด้อครับบ่แม่นอ้อยเด้อหญ้าเด้อ หญ้าเนเปียบ่ หม้องพู้นหม้องแท็งน้ำก็สิเป็นหญ้าลูซี่ครับ ปลูกให้งัวกิน ปลูกมันนี่ล่ะตุลา เทิงโพนไปนี่ก็แม่นขึ้นไปฮอดพู้นน่ะ ฮอดคอกเฟียงงัว ข้างข้างก็สิ ติดกอไผ่ล่ะครับ กอไผ่มันก็พอได้หน่อมันอยู่มันก็หลายอยู่เนาะ ล่ะ จั่งบ่ได้เสียเงิน ที่ก็ที่เจ้าของดอก คือเห็นบ่ถ้าแล้งมานี่คือดึงน้ำจากนี้ขึ้นมาเลย นี่ เป็นแท็งน้ำเนาะครับเจาะน้ำไว้เนาะ ตัวนี้ใส่ซัมเมอร์ครับ